Pick a Deck Pick a Card กับอาจารย์วาดยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อโลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่าเรื่องอะไรที่คุณไม่ยอมเลยจะไม่มีวันยอม หรือว่าคุณจะเป็นคนอ่อนแอหรือลึกๆ แล้วคุณเป็นคนโหดร้าย เรื่องเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นกับคุณและทำให้คุณสติขาดทำให้คุณโมโห มาวัดระดับความรู้สึก ที่ใครมาแตะคุณกันดีกว่า กองไพ่มีด้วยกันห้ากองนะคะ กองที่หนึ่งค่ะ เป็นรูปนี่เลยค่ะ ช่างหัวมัน ช่างมัน อ่า ถ้าคุณชอบกองนี้เลือกกองช่างมันนะคะ กองต่อมา ใบแดงค่ะนะคะ ใบแดงค่ะ กองต่อมา กองที่สามนะคะ คือ มีดปักหัวใจค่ะ โอ้โห กองที่สี่ค่ะ โอ้หุ่นไล่กา หุ่นประดิษฐ์อะไรไม่รู้ฝังเข็มซะเลยนะคะ และกองต่อมาค่ะ ล็อกล้อแม่งแหละนะคะ วันนี้อาจารย์ว่าจะมา Pick a Deck Pick a Card ให้คุณเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้า ชอบกองไหนเลือกกองนั้น มาวัดระดับดีกรีความสุดๆของคุณ ความร้าย ความเป็นปีศาจในตัวคุณ เรื่องอะไรที่คุณรับไม่ได้ ยอมไม่ได้ ตายเป็นตาย ลุยเป็นลุย หรือจะกลับมานั่งคิดแล้วร้องไห้คนเดียว กองไพ่จะสะท้อนจิตใจของคุณเลือกหนึ่งกองหมอวาดให้เวลาห้าวินาทีแล้วเรามาฟังคำพยากรณ์กันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ้าว พร้อมสำหรับคำพยากรณ์แล้วหรือยัง พร้อมแล้วหรือยังคะ เรามาฟังคำพยากรณ์จากกองไพ่ที่คุณเลือกกันค่ะ กองแรกนะคะ ช่างมัน วันนี้เราใช้ไพ่ซอมบี้ซะเลย เอาให้มันถึงพริกถึงขิงกันไปเลยนะคะ อ่ะ กองแรกนะคะ ช่างมัน ใครเลือกกองช่างมันนะ โอ้โห เรื่องอะไรที่คุณยอมไม่ได้หรอคะ คุณเป็นคนที่ save ตัวเอง คุณเป็นคนที่ไม่ชอบทำให้คนอื่นเดือดร้อน และคุณเป็นคนที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ทำไมจะต้องมีคนมาวุ่นวาย ทำงานออฟฟิศก็ยืมนู่นยืมนี่ เดี๋ยวยืมเงินเห็นคุณเป็น อะไร เห็นคุณเป็นคนใจดี เป็นมูลนิธิ ทุกคนทำไมจะต้องมาวุ่นวายกับฉัน นี่ค่ะชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เสพเฉพาะสิ่งดีๆ โฟกัสแต่เรื่องดีๆ ที่เกี่ยวกับตัวเอง ไม่นั่งเม้าท์มอย ไม่นั่งนินทา ไม่สารแหน่เรื่องคนอื่น ไม่วุ่นเรื่องชาวบ้าน แต่เรื่องของความวงการบันเทิงอาจจะมีการพูดคุย อ่า พูดคุยเรื่องวงการบันเทิงดีกว่า แต่ไม่พิมพ์ เพราะคุณไม่อยากพิมพ์เพื่อเป็นเรื่องเป็น เอ่อ หาเรื่องใส่หัวตัวเองนะคะ แต่คุณจะเออเม้าท์มอย คุณจะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่ชอบ คนวุ่นวายมากๆ คุณก็แค่ไม่สนใจเขา คุณเดินออก คุณเลือกที่จะเดินออก คุณเลือกที่จะ ไม่วุ่นวาย ไม่สนใครที่ทำให้คุณ รู้สึกอึดอัดใจคุณก็แค่เดินออกคุณไม่ได้รู้สึกว่าเสียเกียรติแต่แค่ฉันรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องอดทนฉันก็เดินออกเออฉันขาดพวกคุณได้คุณขาดฉันได้หรือเปล่าฉันไม่สนแต่ฉันขาดคุณได้ถ้าคุณวุ่นวายกับฉันมากๆเป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายใครวุ่นวายมากๆก็ปิดประตูไม่สนใจไม่วอแวร์พอกลับบ้านใครก็ติดต่อคุณยากแต่ถ้าคุณตั้งใจจะไปหรือตั้งใจแต่ถ้ากับใครที่ให้ใจคุณให้ใจเต็มที่นะแต่ถ้าชักเยอะเกินไปวุ่นวายกับคุณมากเกินไปขอยืมนู่นยืมนี่หยิบจับอะไรโดยที่คุณหวงแล้วไม่ขออนุญาตคุณอันนี้คุณเลิกคบได้ทันทีแต่คุณไม่มีปฏิกิริยาไปด่าทอไปจิกกัดไปตบตีคุณเป็นพวกแบบไม่พอใจฉันเดินออกเองนะคะนี่คือภาพรวมของกองช่างแม่งมันนะคะไปต่อค่ะกองที่สองลักษณะความร้ายลึกของคุณจะเป็นยังไง Pick a deck Pick a card วันนี้จะบอกกันนะคะฝากเปิดใจกว้างๆค่ะคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุตราบใดที่คุณมาเจอคลิปนี้ในครั้งแรกจงทำมันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดึงดูดที่คุณมาเจอคลิปของหมอวาดนะคะไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ คนเลือกกองป้ายแดงโอ้โห คุณเป็นคนที่รักความสงบคุณเป็นคนที่หน้าหวานใจดีคุณเป็นคนที่พูดเพราะแต่มันคือ ฉากหน้า มันคือสิ่งที่เรียกว่าสังคม แต่ถ้าใครทำให้คุณโมโหแม่งบ้านบึ้มแน่ทำให้คุณโกรธคุณเอาเรื่องแน่ทำให้คุณไม่พอใจคุณเอาเรื่องแน่และ ลึกๆของคุณคือแปลก ยิ่งฉันเกลียดมันสิบปีฉันก็ไม่ลืมยิ่งมันทำอะไรกับฉันนะฉันจำได้ไม่เคยลืมเลยและถ้ามีโอกาสไม่ได้เจ้าคิดเจ้าแค้นนะแต่ถ้ามีโอกาส ตกละกรรมลำบากมากูไม่ช่วยนะไม่สนใจนะ คานคุกเข่ามาอยู่ตรงหน้าไม่สนนะเพราะอะไร เป็นคนเกลียดคนยากแต่ถ้าลองให้ได้เกลียดลองได้โกรธ หรือว่าใครซุบซิบนินทาก็ชอบถามตรงๆ และก็จะโกรธและเกลียดไปเลยเพราะฉะนั้นคนที่เลือกไพ่กองนี้วันหนึ่งถ้าคุณโกรธใครอ่าคุยกันได้ปรับทุกข์อ่าเรามาเป็นเพื่อนกันคนอื่นอาจจะคิดปกติแต่คุณไม่ปกติอะไรที่มันเป็นปัญหาคุณคิดหาเหตุและผลแล้วคนนี้ควรคบคุณคบต่อคนนี้ไม่ควรคบทำให้คุณโมโหคุณไม่คบต่อให้มาคืนดีคุณก็ไม่ปกติคือคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปต่อความรู้สึกของคนคนนั้นเพราะว่ามันทำให้คุณเกลียดซะแล้วเพราะฉะนั้น ถึงลูกถุงคมนินทามาถามทันทีนินทาฉันเหรอเออ จะสิบปีแก้แค้นก็ไม่สายจำไม่ลืม อย่ามาขอความช่วยเหลือก็แล้วกัน เพราะว่าฉันจะไม่มีวันให้อภัยคนอย่างคุณนี่คือระดับของคุณแต่แปลกนะบางทีคนที่คุณเกลียดแม่งไม่รู้ตัวคุณเกลียดมันนะคุณอุตส่าห์ไม่สนใจก็ยังไม่รู้ตัวนะคะเพราะฉะนั้น คุณเกลียดแล้วก็เกลียดเลยอ่ะคนคุณ หมอว่าจะไม่อยากมีปัญหาคนกองนี้นะ เพราะเขาเขาพร้อมที่จะจัดการหมอวาดนะ อ่ะไปต่อที่กองที่สามค่ะ โอ้ยมีดปักหัวใจแทงทะลุถึงหัวใจกันเลยทีเดียวนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ Pick a Deck Pick a Card นะคะ คุณมีความร้ายลึกระดับไหนกันแน่ ร้ายลึกจริงหรือเปล่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณได้คำตอบในคลิปนี้ เจอคลิปนี้ในครั้งแรกจงทำมันนะคะ ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณเป็นคนที่จะหวงแหนความเป็นส่วนตัว โลกส่วนตัวสูงมากๆ เพราะฉะนั้นน้อยคนนักจริงๆที่คุณจะไว้ใจได้รู้เกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องส่วนตัวของคุณ น้อยนักที่จะมีใครมาบ้านของคุณ เพราะคุณมีความเป็นโลกส่วนตัวสูง และอะไรก็ตามที่มาแตะต้องของรักของหวง ผัวรักเมียรักลูกรักครอบครัวที่คุณหวงแหนประหนึ่งของประหนึ่งคนประหนึ่งอะไรก็ตามแต่ คุณจะกระโดดออกมาปกป้องอย่างที่สุด พี่น้องสมมติถ้าพี่น้องไม่ดีทะเลาะกันเองโอเค แต่ถ้าใครมาว่าพี่น้องต่อให้พี่น้องคนนั้นคุณไม่ไม่โอเคกับเขาแต่คุณก็พร้อมที่จะปกป้องเขาเรียกว่าบุตรบริวารของคุณนั่นเองนะคะอย่าแตะต้องของรักของหวงของคุณเด็ดขาดเพราะว่าคุณจะอารมณ์ขาดผึงทันทีพร้อมไฟทันทีพร้อม พร้อมคุยเลยอะพร้อมเคลียร์เลยอะพร้อมลุยอะถึงก่อนเพื่อนต่อคนไหนก็ตามที่คุณรักคุณจะอยู่เคียงข้างเขาแม้ว่าคนคนนั้นกำลังเผชิญความที่เป็นปัญหาคุณก็พร้อมช่วยเหลือเออแต่คนแบบเนี้ย สุดโต่งคือถ้าใครมายุ่งเรื่องครอบครัวตัวเองกับคนที่คุณรักกับลูกของคุณกับผัวหรือเมียคุณกับพ่อแม่คุณคุณไม่เอาไว้นะตามถึงบ้านเลยนะคุณค่อนข้างโหดพอสมควรเลยนะเออโอ้ยหมอว่าไม่กล้ามีเรื่องด้วยนะคะอ่ะไปต่อค่ะเข็มปักความร้ายลึกของคุณมันมากมายสักแค่ไหนกันเชียวความร้ายลึกของคุณเป็น The Moon นะคะเป็น Chariot คุณเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสอัธยาศัยดีต่อหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสใจจะหมองหม่นก็ไม่เป็นไร ยอมคิดยอมเครียดยอมทุกข์ใครไม่รักเราแค่ทนจังเลยแค่ไปหมดแค่สายตาแค่ชาวบ้านแค่ความรู้สึกปฏิกิริยาเปลี่ยนคุณก็เอามาคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับคุณเป็นคนที่อยากให้ทุกคนมีความสุขคุณเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะคุณไม่อยากให้มีบรรยากาศที่ไม่ดีแต่พอคนเกลียดใครก็ตามมีปฏิกิริยาที่ลบกับคุณคุณจะกลายเป็นว่าฉันผิดอะไรฉันคิดมากกลายเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ บอกว่าแนะนำว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคุณเป็นคนที่ไม่ได้คิดร้ายกับใคร คุณเป็นคนที่ไม่นินทาใครแต่อยากให้ทุกคนมีความสุขด้วยซ้ำไป ไปเที่ยวไหนคุณก็ยอมที่จะจ่ายจ่ายหรือหิ้วของอร่อยไปฝากเพื่อนด้วยซ้ำนะคะและเป็นคนที่คิดมากคิดทุกคำพูดคิดถึงคิดทุกปฏิกิริยาที่แสดงถึงแต่เมื่อไหร่ที่คุณเสียใจมากๆคุณคิดมากมากๆคุณจะกินไม่ได้นอนไม่หลับถามว่าคุณจะเลิกคบกับคนคนนั้นไหมคุณก็ไม่เลิกเพียงแต่ว่าคุณก็จะระวังตัวมากขึ้นเพราะคุณไม่อยากทะเลาะกับใครไม่อยากเลิกคบใคร เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความรู้สึกเก็บกดแล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจในตัวของคุณเอง ความร้ายของคุณไม่ได้ร้ายมากหรอก แต่มักจะถูกนินทาว่าร้าย เพราะคุณดูไม่สู้คนบางครั้ง คุณดูแบบไม่สนใจใคร แต่ทุกคนก็ชอบนินทาคุณ หรือว่าคุณเป็นคนที่ไม่สร้างความเดือดร้อนใคร เป็นคนดีคนนึง แต่ก็ยังถูกนินทาได้ อันนี้แหละค่ะ หมอว่าถึงได้บอกว่า ถ้าคุณเป็นแบบนี้แนะนำว่าอย่าไปคิดทุกเรื่อง อย่าเอาเก็บทุกเรื่องมาคิด คุณต้องเข้มแข็งทางความรู้สึกมากกว่านี้นะคะอยากทำอะไรทำเป็นตัวของตัวเอง อยากลุยก็ลุย ไม่ชอบใครก็เดินออกมา ไม่ต้องทนนะ ไปต่อค่ะ กองล็อกล้อนะคะ พี่กระเด็กพี่คาร์ดในหัวข้อที่ว่าความร้ายของคุณมันร้ายแค่ไหนนะคะ มันร้ายไหม โอ้โห คุณเป็นคนที่ให้ใจคนนะคะ กองล็อกล้อนะคะ ให้ใจคนให้ให้ใจก่อน คิดบวกก่อน ไม่คิด negative thinking ไม่คิดลบ ไม่คิดไม่ดี คิดบวกก่อน จนวันหนึ่งถ้าคุณเจอคุณก็ยังให้อภัยเขานะ คุณยังมองทางสายกลาง คุณยังมองว่าเออไม่เป็นไรนะ ให้อภัยนะ เพราะคุณรักเขา ความรักทำให้คุณให้อภัย แต่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ที่มันสอนแล้วมันสะสม มันกลายเป็นเหมือนกับว่าหลุม หลุมอากาศที่เต็มไปด้วยสิ่งที่มันไม่ดีของใครสักคนที่ทำไม่ดีกับคุณ วันนั้นน่ะ ก็คือวันจบ คุณไม่ว่าอะไรเลยแต่วันอยู่ดีๆคุณลุกขึ้นมาไม่คุยกับเขาเลย คุณไม่ว่าอะไรเลย สี่ห้า ปี แต่อยู่ดีๆคุณเลิกคบกับเขาซะเลย โดยที่ไม่คุณ คุณจะหันหลังให้โดยที่ไม่มีแม้แต่คำอธิบาย คุณจะพูดน้อย คุณจะไม่ให้เหตุผล ถ้าสมมติคุณเพื่อนของคุณเอาเปรียบคุณมาตลอดเวลาเลย คุณก็ยอมมาตลอดด้วยความเป็นเพื่อน เออ ก็รักกันน่ะ เรียนมาด้วยกันทำงานทำไมเป็นอย่างงี้ โอ้โห มาสี่ห้าปี อยู่ดีๆคุณก็ unblock เอ่อ คุณก็บล็อกไปเลย คุณก็ไม่สนใจ เพื่อนมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณบอกว่าเราฉันไม่พอใจในคุณหลายๆเรื่อง แต่ไม่มีการด่า ไม่มีการว่า แต่อาจจะพูดในสไตล์ของคุณ คุณ คุณพูดในสไตล์ไหนกับเพื่อนคนนั้น คุณก็อาจจะพูดแบบเคลียร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบ แล้วคุณไม่ ไม่อธิบายซ้ำ ไม่ คือกูโดนมันเยอะแล้วอะ ฉันโดนมาเยอะแล้วนะ ฉันสะสมมาปริมาณมากพอแล้ว และฉันก็ไม่คิดที่อยากจะทำอะไรให้เธอต้องแบบ ฉันไม่ต้องลดตัวลงไปทะเลาะ หรือว่าด่าทอหรือจิกกัดหรือว่าตบตีไม่ ถ้าฉันถึงเวลาฉันออกเลย และก็ไม่ปลายตากลับมา ไม่เกลียดด้วย คือตัดเลย แล้วไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมาสูงสิง ไม่ต้องมาวุ่นวาย และไม่มีคำอธิบายใดๆให้ เพราะที่ผ่านมาคุณเห็นแก่ตัวจนสุดๆแล้ว อ่า คน คนแบบนี้น่ากลัวนะคะ บทขาดขาดเลย ตัดเลย ไม่อธิบาย พูดน้อย ต่อยหนัก นี่คือกองล็อกล้อค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะ สาวๆ หนุ่มๆค่ะ คลิปนี้ไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ คุณเป็นคนแบบไหน กองไพ่สะท้อนออกมาเหมือนกระจกส่องดวงชะตาค่ะ วันนี้หมอว่าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ